ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไปจนถึงประมาณ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธนะฮะ คือดาวเจ้าเรือนที่แปดและสิบเอ็ด ของคุณเคลื่อนย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีตุลเป็นจุดสมดุลของ สิบสอง ราศี พุธเป็นเจ้าเรือนที่แปดคือการเปลี่ยนแปลงใหญ่เรื่องซ่อนเร้นมรดกหนี้สินและการเงินที่เกี่ยวกับคนอื่น พุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนที่สิบเอ็ดคือเครือข่ายเพื่อนฝูงเป้าหมายระยะยาวผลกำไรจากการลงทุน พุธไปอยู่ราศีตุลเป็นเรือนที่สิบสองของราศีพิจิกคือเบื้องหลังความลับจิตใต้สำนึกความโดดเดี่ยวและการปกปิดการเดินทางไกลและการพักรักษาเพราะฉะนั้นสรุปคือพลังการเปลี่ยนแปลง ประสานกับเครือข่ายหรือกำไรโยงเข้ากับเรือนที่สิบสองคือความลับเบื้องหลังภายในใจเดือนนี้จึงเป็นช่วงเก็บตัววางแผนทำงานเบื้องหลังปรับโครงสร้างหนี้การเงินและการใช้พลังจิตวิญญาณเยียวยาตัวเองฉะนั้นชาวราศีพิจิกผู้ที่เกิดมาเพื่อการเปลี่ยนแปลงและการพลิกฟื้นพลังชีวิตเดือนตุลาคมนี้ดาวพุธได้เดินเข้าสู่เรือนที่สิบสองของคุณซึ่งไม่ใช่เวลาธรรมดาแต่คือเวลาที่จักรวาลกำลังดึงดึงคุณเข้าสู่ การทบทวนปล่อยและการวางรากฐานใหม่ในเงามืด ความเงียบจะกลายเป็นพลังความลับจะกลายเป็นโอกาสและความคิดภายในจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณฉะนั้นการงานเบื้องหลังจะเด่นเช่นงานเขียนวางแผนทำระบบปรับโครงสร้างโครงการที่คุณยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะจะก้าวหน้าในช่วงนี้ ระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเครือข่ายที่อาจเกิดเบื้องหลัง ในด้านของการเงินนะครับดาวพุธโยงเรือนที่แปดและสิบเอ็ด เงินผูกกับหนี้การลงทุนร่วมหรือหุ้นส่วนเดือนนี้คุณจะได้ทบทวนเรื่องหนี้สินรีไฟแนนซ์หรือการปรับโครงสร้างการเงินหรือทบทวนวิธีการดำเนินการ เงินเงินทองทองที่เกี่ยวข้องกับภายนอกอาจจะได้เงินจากเงินลับเช่นกู้มรดกหรือผลกำไรที่ยังไม่เปิดเผยหรือแบบคาดไม่ถึงแต่ระวังการสูญเสียเพราะการไม่ตรวจสอบเอกสารข้อตกลงต่างๆนะฮะมันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับในช่วงนี้นะครับ ใครที่มีความรัก บางคนได้ลาภจากความรักจากเพศตรงข้ามจากต่างเพศ แต่ความรักในเดือนนี้อาจจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นแต่บางครั้งเหมือนความสัมพันธ์ซ่อนเร้นหรือมีเรื่องที่พูดไม่ออกคนโสดอาจจะเจอคนผ่านงานเบื้องหลังหรือการเยียวยาการเดินทางไกลคู่รักต้องเปิดใจคุยเรื่องความลับเพื่อสร้างความมั่นคง บางคนเนี่ยนะครับเรือนที่สิบสองเนี่ย ที่พุธไปอยู่เนี่ยนะครับมันกระตุ้นเรื่องอดีตจิตใต้สำนึกสิ่งที่คุณยังไม่ได้เยียวยาอาจผุดขึ้นมาให้คุณจัดการเพราะ ในช่วงนี้เนี่ยมันเหมาะกับการนั่งสมาธิหรือทำจิตบำบัด ฝึกจิตฝึกใจหรือเรียนรู้ศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์เชิงลึกหรือปรัชญาโบราณ เดือนนี้คือเวลาที่คุณต้องเงียบแต่ต้องคม หลักการของเดือนนี้นะครับเงินไม่ใช่สิ่ง ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นนะฮะแต่คือพลังงานที่ไหลในเบื้องหลัง ถ้าคุณยังผูกพันกับอดีตหนี้เก่ารายรับเก่าความสัมพันธ์ที่ค้างคาเงินใหม่จะไม่เข้ามาถ้าคุณเคลียร์ปล่อยเงินและโอกาสใหม่จะมาทันทีต้องบอกว่านี่คือคำมนตราที่เชื่อมพลังกับดาวพุธที่อยู่จุดที่สิบสองในช่วงนี้ให้คุณประกาศออกมาและพูดกับตัวเองบ่อยๆหรือพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ฉันปล่อยอดีตฉันเปิดพลังรับพลังใหม่ ฉันจัดการเบื้องหลังชีวิตให้สะอาดเงินจึงไหลเข้ามาอย่างสง่างามเคล็ดลับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลผู้ป่วยหรือผู้ต้องขังเปิดพลังเรือนที่สิบสองเขียนสิ่งที่คุณจะปล่อยลงกระดาษแล้วเผาหรือฝังหรือลอยน้ำตัดพลังเก่า สาม คุณอาจจะใช้หินออฟซิเดียนนะครับเพื่อเสริมการปกป้องพลังงาน สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย พอพุธย้ายเนี่ยต้องระวังเอกสารผิดพลาดระวังคำพูดมีคนมาพูดไม่ดีกับคุณมีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสารมีคนผิดสัญญาอยู่ดีคุณได้ไปผิดคำพูดกับคนอื่น ด้วยแม้กระทั่งคนอื่นผิดคำพูดกับคุณแม้กระทั่งในช่วงนี้อาจจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนฝูงมิตรสหายหรือเครือข่ายเกิดขึ้นได้บ้าง เพราะนั้นนะครับต้องระวังการเจ็บป่วยช่วงนี้เนี่ยบางคนได้ซุ่มเงียบได้เก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นต้องระวังของหายเอกสารหายหรือของส่วนตัวหาย เป็นช่วงที่ศัตรูเกิดอยู่ในที่ลับ นะเกิดขึ้น แต่ว่าต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเคลื่อนวันที่สองตุลาคมไปจนถึงยี่สิบสามธันวาคมนี่คือจุดใหญ่ในรอบสิบสองปีที่ครูแห่งจักรวาลดาวอำนาจของดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีที่เป็นประธานใหญ่ของดาวเคราะห์ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาปัญญาความศรัทธา mindset จะมีโอกาสเปลี่ยน การเรียนรู้สิ่งใดจะนำเงินนำทองนำโอกาสมาให้ใครเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือวัยเรียนวัยศึกษาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จใครที่รอโชคจากต่างประเทศจะได้มาหรือการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จบางท่านจะได้ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจวาสนาบารมีมาหนุนหลังสนับสนุนดาวพฤหัสเป็นมหาอุดก็คือเงินก้อนใหญ่เงินแหล่งรายได้เพิ่มโอกาสทางการเงินใหญ่ในรอบสิบสองปีนั้นเกิดขึ้นบางคนได้ความก้าวหน้าได้ชื่อเสียงได้ขั้นได้ตำแหน่ง ใครที่มีลูกลูกหลานลูกน้องบุตรบริวารจะนำความสำเร็จนำชื่อเสียงมาสู่ดวงชะตาและนี่คือภาพรวมดวงคุณในช่วงนี้นะครับจำไว้นะครับนะครับว่าดวงดาวเป็นเพียงพลังงานเบื้องบน แต่ชีวิตจริงจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับพลังงานใจและเครื่องมือที่คุณเลือกใช้หลายคนถามว่าแล้วเราจะปรับพลังงานยังไงให้ดวงดีขึ้นจริง นะครับก็มีหลากหลายศาสตร์หลากหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักโหราศาสตร์การเงินนะครับถ้าใครอยากจะเรียนนะก็ยังเปิดอยู่นะครับในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีคุณนะก็จะพาคุณปรับเปลี่ยนพลังงานเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งก็ทักหาแอดมินหรืออาจจะใช้ศาสตร์ในเชิงของการตั้งเจตจำนงนั่นคือเครื่องรางเครื่องรางเนี่ยมีหลากหลายวัฒนธรรมกรีกโบราณก็มีนะครับเมโสโปเตเมียนะฮะอินเดียโบราณนะครับ สายพระเวทต่างๆนะจีนนะก็มีเครื่องรางกันทั้งนั้นเครื่องรางเนี่ยเป็นตัวแทนการเชื่อมพลังงานกับจิตใต้สำนึกถ้ามองในเชิงจิตวิทยา ต้องบอกว่า คือถ้าใครบูชาเครื่องรางเนี่ยเคล็ดลับง่ายๆคืออย่าบูชาด้วยใจกังวล นะฮะลังเลนะฮะมันก็จะสิ่งไม่ดีก็จะไหลเข้ามาแต่ถ้าบูชาด้วยใจที่อิ่มเอมอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะฮะมันก็เหมือนการเชื่อมพลังงานนะฮะแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะฮะนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะอย่างดรโจดิเพนซาพูดไว้ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานคุณเปลี่ยนชีวิตได้ นี่แหละครับนะครับคือเหตุผลที่เกจิโบราณนะฮะ หรือแต่โบราณหลากหลายวัฒนธรรมเขามีเครื่องรางกันนะสำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางนี่คือพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุ เพื่อให้เป็นกุญแจเชื่อมพลังดวงดาวพลังจักรวาลและพลังใจของคุณให้ตรงกับความมั่งคั่งโชคลาภและโอกาสใหม่ๆบอกเลยนะครับรุ่นนี้ไม่ใช่ธรรมดามีลูกศิษย์หลายคนที่บูชาไปบางคนจิตตั้งมั่นเพียงยี่สิบเอ็ดวันอยู่ๆก็ได้เงินก้อนใหญ่เกือบล้านเข้ามาอย่างเหนือความคาดหมายคุณอยากเริ่มต้นสร้างพลังงานใหม่ให้ชีวิตถ้าคุณอยากเปิดโลกแห่งโอกาสการเงิน ความรักการงานหรือแค่ต้องการมีที่พึ่งทางใจให้มั่งคั่งนี่คือโอกาสของคุณนะรีบจองนะอันนี้จะหมดแล้วนะพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุก่อนจะปิดรุ่นเพราะสร้างจำนวนจำกัดนะเพื่อคงพลังงานแท้จริงเอาไว้นะครับคือเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะฮะของแต่ละบุคคลนะนะครับแต่ถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์พลังงานมันเหมือนการตั้งเจตจำนง นะครับ เชื่อมเข้าไปกับจิตใต้สำนึก อย่างคนนี้เขาบอกว่า บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกมาเนี่ยมีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยนะหนึ่งแสนบาทพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเก้าแสนบาท คนนี้เขาบอกว่า เขาถูกหวยเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับนะสำหรับท่านใดอยากได้วัตถุมงคลนะครับเอาไว้เชื่อมพลังงานกับตัวเองก็ทักหาแอดมินรุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีสร้างซ้ำสวัสดี